สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมการให้อาหาร ลูกอ๊อด กบฮอร์นฟรอกกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราจะมาให้ อาหารน้องฮอร์นฟรอกนะครับที่เป็นกบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เขาจะขุดดินอยู่นะครับเอ้ยขุดอ่าวัสดุรองพื้นอยู่นะครับขุยมะพร้าวนะครับ ประมาณนี้นะครับเขาจะชอบขุดอยู่ในขุยมะพร้าวนะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้รองพื้นเดี๋ยวเราพาไปชมการให้อาหารทั้งลูกอ๊อดและก็กบฮอร์นฟรอกของเรากันครับ ครับสำหรับอาหารของลูกอ๊อดของกบฮอร์นฟรอกของเราก็คือนี่นะครับท่านผู้ชมหนอนแดงนะครับหนอนแดงอ่าเขาจะทำเป็นแพ็คๆนะครับ แช่แข็งไว้นะครับเวลาเราใช้เราก็จะ ทำการ ดันนะครับตัว หนอนแดงออกมานะครับนี่นะครับ อันนี้เราฟิตไว้นะครับเอาออกมาจากฟิตนะครับ ดันออกมาก็จะเป็นแท่งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแช่แข็งเราก็ต้องมาละลายก่อนนะครับ มาทำการละลาย ในน้ำนะครับมันก็จะมีถ้วยเล็กอันหนึ่งนะครับใส่หนอนแดงไปนะครับ
Nope.
เสร็จแล้วเราก็นำน้ำใส่นะครับแล้วก็แช่ให้หนอนแดงนะครับละลายนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับคือ หนอนแดงที่เรากำลังละลายน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็คีบเอาแต่ หนอนแดงนะครับลงไปใน ภาชนะที่เราเลี้ยงกบฮอร์นฟรอกอยู่นะครับ คีบลงไปนะครับแบ่งเท่ากันนะครับ เราเลี้ยงสองตัวเนี่ยใช้แค่ก้อนเดียวก็พอนะครับ แบ่ง balance balance นะครับให้เท่าๆกันนะครับ นี่ครับเราก็จะลงไปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เราอยู่ข้างถนนนะครับอาจจะมีรถเสียงดังหน่อยนะครับตอนเช้าๆนี่ครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ <coughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอถึงเวลาประมาณห้าหกโมงเย็นนะครับเราก็จะมาดูนะครับ น้องก็จะกินหนอนแดงหมดเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ ถ่ายน้ำนะครับเพราะน้ำเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นะครับมันจะเหม็นนะครับ เพราะจะมีเพื่อคราบเลือดนะครับของเจ้าหนอนแดงนะครับ การละลายเนี่ยนะครับละลายน้ำเนี่ยนะครับก็จะมี ละลายน้ำไอ้เจ้าหนอนแดงเนี่ยนะครับเพื่อให้ เลือดนะครับ มันอยู่ในน้ำนะครับเราก็จะคีบเอาแต่ตัวหนอนแดงนะครับใส่เข้าไปนะครับ เราไม่ได้ใส่หมด เทลงไปนะครับ เราไม่ได้เทลงไปหมดเนี่ยนะครับถ้าเทลงไปเนี่ยไอ้น้ำเลือด คราบเลือดเพื่อหนอนแดงนะครับก็จะลงไปนะครับจะทำให้น้ำ เหม็นเร็วนะครับ เดี๋ยวประมาณห้าโมงเย็นนะครับเรามาดูอีกทีนะครับแล้วเราก็ทำการถ่ายน้ำเอานะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ ภาชนะของเรานะครับไม่เหม็นนะครับน้ำของน้องเขานะครับจะได้มีออกซิเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงลูกอ๊อดกบฮอร์นฟรอกนะครับเราก็ให้อย่างเงี้ยทุกวันนะครับ โตเร็วนะครับ ถ้าเราจะให้ช่วงเย็นอีกสักคนละครึ่งคนละครึ่งนะครับก็คือก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับละลายเสร็จแล้วก็ให้อีกคนละครึ่งก็ได้นะครับน้องก็จะโตเร็วนะครับยิ่งกินเยอะก็ยิ่งโตเร็ว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปให้ เจ้ากบฮอร์นฟรอกกันนะครับที่เป็นกบแล้วนะครับ ให้อาหาร นี่ครับ น้องกบฮอร์นฟรอกของเรานะครับแอบอยู่นะครับเดี๋ยวเรา ให้อาหารน้องกันนะครับ
Nope.
ในส่วนของอาหารเจ้ากบฮอร์นฟรอกเนี่ยนะครับเราก็จะให้เป็นนี่ครับ เนื้อปลานะครับพอจะค่อนข้างที่จะย่อยง่ายนะครับ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะครับ ถ้าใครมีปลานงปลานิลนะครับก็ให้ได้หมดนะครับตระกูลปลานะครับ การให้เราก็จะแหย่ไปที่ปากนะครับนี่ครับน้องก็จะตะครุบกินเข้าไปนะครับ นี่ครับ เริ่มกินเป็นแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยเราต้องคอยจี้คอย อ่าต้อนนะครับฟาน้องจะกินนะครับพอน้องเริ่มกินเป็นเนี่ยนะครับเราแหย่ไปที่ปากนะครับเขาก็ตะครุบแล้วนะครับกินง่ายนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับที่เรา ได้ทำการแช่ฟิตมานะครับแล้วก็เอามาละลายน้ำเหมือนกันครับ ซื้อมา แค่นิดหน่อยนะครับเราเก็บไว้ให้น้องนะครับเพราะน้องตัวเดียวนะครับก็ให้ได้นานนะครับแช่ช่องฟิต แล้วก็ดึงเศษๆออกมาละลายน้ำ แล้วก็ให้น้องกินนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับการให้ อาหารในวันนี้นะครับ ให้อาหารน้องลูกอ๊อดนะครับนี่น้องลูกอ๊อดกำลังกินอยู่เลยนะครับ น้องลูกอ๊อดฮอร์นฟรอกของเรานะครับ แล้วก็การให้อาหารเจ้ากบของเรานะครับ กบฮอร์นฟรอกของเรา ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมมา รับชม อะไรกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ